สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้าระบาย แนวทางวันจันทร์จำที่ 18 เดือน 8 สิงหา 2568 จะมาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ สำหรับผลฮั่งเส็งรอบเช้าระบายวันที่ 15 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าแนวทางให้เด่น 0 กับ 9 ผลของรอบเช้าจ้า 510 ล่างมา 2 2 สำหรับ 22 เด่น 2 ของเราอยู่บ่ายเนาะมาออกเช้าได้อีกมาเบิ่น 22 เนาะ สำหรับ บนนี่คือมา510 เข้า 01 จ้า เน้นพิษตู เน้น 07 กับ 03 มา 10 เด่น 0 มาจ้า สำหรับรอบบ่าย เด่น 2 กับ 1 ผลของรอบบ่ายจะ 007 ล่าง 2 5 โอ้โห 07 เนาะแนวทางของเราเด่น 2 มาเสาสำหรับ 07 อยู่บ่ายฮะสำหรับคู่เด่นของเราสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งเสาและก็บ่ายแล้วตัวประกบคู่คือกันจะเสาบ่ายสามารถมาได้ สำหรับ 2 ตัวหลังรอบบ่ายนี่คือ2 5 2 5 เข้าตรงๆจากรอบบ่ายมาตัวเน้นเลย เด่น 2 ของเฮามาจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่15วันศุกร์ที่ผ่านมาปังเนาะเต็มๆเช้าบ่ายจ้าสำหรับวันที่18มื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆจ้าอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า มีทั้งหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์จะฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าถ้าบ่อยากพลาดแนวทางอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเนาะสำหรับแนวทางของแอดจอยรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้ช่องทางเดียวจะโดยตรงเลยบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้า ฝากด้วยละกันเนาะ สำหรับรอบเช้ามื้อนี้ให้0กับ9โอ้เด่นตัวเก่าตัวนี้0กับ9จับคู่ 0 2ใส่วิ่งใส่รูดถ้ามักถ้าชอบตัวใดก็นำไปวิ่งไปรูดได้จ้าจับคู่9 รอบบ่ายให้เด่น4และ3จับคู่เด่น4รอบบ่าย 4 5 4 6 4 7สำหรับเด่น3มี3 1สำหรับโตเน้นจ้า ฮั่งเส็งรอบบ่ายเน้น30กับ31 30 35สำหรับ4เน้น47กับ42รอบเช้าจะเน้น97 95 02กับ09คู่แรกกับคู่สุดท้าย เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางฮั่งเส็งของวันที่18วันจันทร์จ้ะสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างล่ะค่ะเนาะรับชมไว้เป็นแนวทางจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งล่ะค่ะเนาะขอให้สุขดีกันทุกคนทุกท่านจ้า